พูดถึงตอนที่สิบสามตอนพิเศษของนับสิบหน่อย
ครับ ตอนที่ สิบสาม ใช่ไหมครับ ก็คือจริง ๆ แล้วอะเราอะแอบเขียนไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเราอยากจะเล่าเรื่องยังไงบ้างอะไรอย่างงี้ครับ ก็คือตอนที่ฉายช่อง สาม แล้วไป rerun ที่ วี ที วี เนาะ อ่า มันมีทั้งหมด สิบสอง ตอน ซึ่ง สิบสอง ตอนเนี่ยเราก็ให้คนเขียนบทนะครับ เขียนตั้งแต่ต้นจนจบที่สมบูรณ์ใน สิบสอง ตอนเรียบร้อยแล้ว ส่วนตอน สิบสาม อะ มันเป็นตอนพิเศษที่เราเรียกว่ามันเป็นชีวิต อ่า หลังจากที่เขารักกันไปแล้วอะว่าต่อไปหลังจากนั้นน่ะเขาเจอเหตุการณ์อะไรกันบ้างเงี้ยครับ
อืม อันนี้คือเป็นความตั้งใจที่จะทำอยู่ในโปรเจกต์รวมไปแล้วสิบสองบวกหนึ่งเลยใช่ไหม
บวกหนึ่ง ใช่ ๆ คือเราคิดว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนุกดีสำหรับถ้าซีรีส์มัน อ่า จบไปแล้วใน ใน ใน สิบสอง ตอนบริบูรณ์ แล้วก็ อ่า อย่างน้อยเรายังอยากให้แฟนคลับคิดถึงเราอยู่ แล้วก็เราอยากจะทำเซอร์ไพรส์ให้แฟนคลับได้แบบเหมือนเป็น reunion เล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าใจหายไปแล้วว่าเฮ้ย
อืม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  อืมอืมอืม
ซีรีส์นับสิบจะจูบจบไปแล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เขายังมีความแบบโหยหา มีความอยากจะรู้ชีวิตของนับสิบกับจีนอยู่ว่า เออ ใน ในเมื่อเขาตกลงรักกันแล้วอะ แล้วต่อไปเขา เขาจะไปฟันฝ่าอะไรกันต่อไป อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมคล้ายๆเป็นแฟนมีตเบาๆมา
ใช่ ๆ ๆ ครับ
เออ
แล้วด้วยความที่แบบสถานการณ์ตอนเนี้ยครับเป็น อ่า โควิด แล้วก็นักแสดงเราก็ไม่ค่อยได้ออกอิเวนต์ที่แบบได้เจอกับแฟนคลับอะไรมาก
พบปะ
อะไรอย่างเงี้ย อ่า อย่างน้อยเรายังทำคอนเทนต์อะไรขึ้นมาสักหนึ่งให้แบบ
อืม
แฟน ๆ ได้แบบหายคิดถึงบ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืมโดยส่วนตัวบอสนี่คือเป็นผู้จัดเรื่องแรกบอสคิดว่านับสิบทำให้ประสบความสำเร็จแค่ไหนกับอัพเก้าเนี่ย
อ่า ถ้า ส นับสิบจะจูบอะ เราคิดว่าประสบความสำเร็จ
อืม มาก
ระดับหนึ่งแล้วกันครับ
อืมอืม
ก็คือแบบอาจจะไม่เท่าเรื่องแบบก่อน ๆ ที่ ที่เคยมีมาที่มันกระแสแบบดัง
อืมอืม
ๆ อะไรมากอะ อย่างน้อยนับสิบก็ถึงจะกระแสไม่ขนาดนั้น แต่เราคิดว่าเรื่องนี้ประสบความสำเร็จอยู่ประมาณหนึ่ง
อืมอืม
ที่แบบอย่างน้อยเราก็ยัง เอ่อ มีแฟนคลับคอยพูดถึงนับสิบกับจีน หรือว่าตัวละครรายล้อมอื่น ๆ ก็ยังมีคนที่แบบ
อืม
รักในตัวละครต่าง ๆ แล้วก็พูดถึงซีรีส์ของเรากันอยู่อย่างต่อเนื่อง
อืม
อย่างเงี้ยครับ
อืมอย่างในตอนพิเศษตอนที่สิบสามเนี่ยมันมีความยาวชั่วโมงกว่ามันเป็นหนังเรื่องหนึ่งเลยใช่ไหม
เป็นหนังเรื่องหนึ่งเลย
มันเป็นยังไงบ้างเนื้อ detail อ่ะ
คือจริง ๆ แล้วเราดีไซน์ไอ้ตอนพิเศษเนี่ย เราอยากจะเข้าโรงภาพยนตร์
อืม
เรา ตอนนั้นที่เราทำอะ เราก็หวังว่า อ่า ใน ใน ในเมื่อถึงเวลาที่ ที่ตอนนี้มันจะออกมา สถานการณ์น่าจะดีขึ้น แล้วเราอยากจะชวนแฟนคลับและทุก ๆ คนเข้ามาร่วม
อืม
มา มาเจอกันในโรงภาพยนตร์ แล้ว แล้วเราได้ดูตอนพิเศษนี้ร่วมกัน อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
เราก็วางสเกลว่าเป็นหนังยาวเลยหนึ่งเรื่องหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที
อืม อืม
ครับก็คือเหตุการณ์ในในตอนในตอนพิเศษเนี่ยมันก็จะเล่าว่าโอเคสองเดือนให้หลังนับสิบกับจีนอ่ะเขารู้สึกว่าเขาจะต้องแบบแยกย้ายไปทำงานของของ
อืม หน้าที่ของตัวเอง
ใช่อย่างจีนอย่างเงี้ยครับอย่างอ่าตอนแรกอ่ะเขาเป็นคนเขียนนิยายแนวแฟนซีสยองขวัญอยู่แล้ว
อืมอืม
แล้วก็ถูกบอกอให้แบบเออมาลองเขียนซีรีส์วายดู
อืมอืม
ปุ๊บพอตกลงรับกันรักกับนับสิบเรียบร้อยแล้วอะเขาก็โอเคกลับไปทำตามความฝันเดิมคือไปเขียนนิยาย
อืมอืม
อ่าแฟนตาซีสยองขวัญ
อืม
ส่วนนับสิบก็เหมือนจะไปรับช่วงต่อธุรกิจจากครอบครัวครับที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อะไรเงี้ย
อืม อืม
ทำให้คนทั้งสองคนน่ะอ่าห่างกันความรักมันดูแบบจืดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืม
ก็เออนับสิบก็จอมบงการจอมแผนการอยู่แล้วเขาก็เลยโอเควางแผน
อืม
ว่าจะให้จีนไปถ่าย เอ็ม วี ถ่ายโฆษณาด้วยกันอะไรเงี้ยเพื่อที่แบบสองคนจะได้แบบไปกระชับ
ความสัมพันธ์
กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะเห็นจาก teaser ทุกคนเอาคือเขาเนี่ยยกตัวละครทุกตัวไปอยู่กองอยู่ที่ริมทะเลหมดเลย
ใช่ใช่ใช่คือคือเราดีไซน์คือผู้กำกับพี่ตีแล้วก็ทีมเขียนบทอ่ะเราดีไซน์อยู่แล้วว่าตอนพิเศษอ่ะมันต้องเป็นเป็นเหมือนการ reunion
อืม
ที่ทุกตัวละครจะต้องกลับมา
อืมอืม
ทุกคนจะได้แบบถูกพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เราก็เลยสร้างเหตุอ่าเหตุการณ์ขึ้นมาว่าทุกคนจะต้องมารวมตัวกัน
อืม
แล้วก็อ่ามันจะมีช่องที่ที่ไม่เหมือนกับตัว สิบสอง อี พี ครับก็คือจะเพิ่มความแฟนซี
อืม
เพิ่มความสยองขวัญให้มันดูความแบบระทึกตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นอะไร
ก็คือมีความเป็นหนังมากขึ้น
ใช่ใช่ครับ
อืมแสดงว่ามันก็จะไม่เหมือนกับซีรีส์สิบสองตอนเลย
ไม่เหมือนไม่เหมือนเลย เราจะเพิ่มช่องเข้ามาให้มันดูแบบตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นทำให้คนรู้สึกว่าว้าวอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเอ้ยนับสิบมันไปถึงตรงนี้ได้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ใส่ไปด้วยความที่แบบมันเป็นซีรีส์ที่ที่ค่อนข้างจะเปิดกว้างเป็นแบบนักเขียนเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถ
อืม อืม
adapt หรือมันทำแบบแฟนซีอะไรได้แบบเยอะแยะมากมายอยู่แล้วเนี่ยทีมบทก็สนุกกับการที่อ่าทำบทอะไรให้มันดูแบบเวอร์ๆอยู่แล้วด้วย
ก็เหมือนตอนสิบสองตอนสุดท้ายนะ
ใช่
ที่มีทั้งสโนไวท์มีทั้งอะไรนะ
ใช่ใช่ตอนอย่างตอนจบเนี่ยเขาก็เลยลองลองหยอดลงไปว่า เอ้ย แบบเนี้ยจะ work ไหมถ้าสมมติเราจะเล่าแบบ
อืม
เราอยากจะจบในรูปแบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกว่าคนดูก็น่าจะแบบว้าวไปกับอันอะไรใหม่ๆ แบบนี้ออกมาด้วยนะครับหวังว่า
อืม อืม ใช้เวลาคุยนานไหมกว่าจะตัดสินใจว่าเอาตอนพิเศษลงในแอปพลิเคชันแพลตฟอร์ม
นานนานนานมากครับ คือจริงๆแล้วเราต้องเตรียมเตรียมแผนกันก่อนล่วงหน้าแบบสองสามเดือนเลย เพราะว่าการทำทำหนังลงลงภาพยนตร์อย่างเงี้ยมันจะต้องอาทำการแบบ mix เสียงทำ ดี ซี พี ทำอะไรให้มันเป็นระบบของภาพยนตร์อย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องแบบวางแผนกันล่วงหน้าเลย แล้วก็เช็คกับข่าวสารว่าเอ้ยสถานการณ์ในในในข้างหน้าจะจะเป็นยังไงบ้าง
อืมอืม
ถ้าไม่ดีแผนสำรองคืออะไร
อืมอืม
แต่โจทย์หนึ่งอะเราอยากไปลงภาพยนตร์อยู่แล้ว
อืม
ใช่ครับเราก็รู้สึกว่าเสียดายมากๆที่แบบสถานการณ์ไม่ได้ดีขึ้น
อืมอืมอืม
แล้วก็ที่จริงเราก็ไม่อยากให้แฟนๆรอนานแล้วหรือว่าแบบทิ้งช่วงเวลาให้มันนานหายไปจนคนอาจจะลืมซีรีส์เราหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็โอเค ก็ให้ท้าย หนึ่ง เดือนแล้วกันในการที่จะเอา อ่า ตอนพิเศษเนี่ย
อืม
มาให้แฟนๆได้ชม
อืมแสดงโดยส่วนลึกๆบอสก็กลัวคนจะลืม
ใช่ๆ
นับสิบกับจีน
ใช่ๆเราก็กลัวคนลืมเพราะว่าตอนตอนนี้หลายๆเจ้าหลายๆคนก็ก็ผลิตหนังกันมาแบบเรื่อยๆเรื่อยๆแทบแทบจะเป็นแบบซีรีส์ต่อซีรีส์ต่อซีรีส์กันไปเลยอะไรเงี้ยเราก็กลัวคนแบบเขาจะไปดูเรื่องใหม่ๆแล้วอาจจะลืมนับสิบกับจีนของเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเราก็อยากจะ
อืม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  อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืมอืม
keep keep เอ่อความรู้สึก
character สองตัวนี้ไว้
ที่ ของคนนี้ไว้ให้กับแฟนๆได้แบบ
อืม
จดจำต่อต่อเนื่องไปอีกนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืม อย่างหลายคนพอบอกนับสิบจบไปแล้วมันคือมันไม่ใช่แค่ซีรีส์วายมันคือละครเรื่องหนึ่งเลยเราอยากให้ทำมาเป็นอย่างนั้นมาหรือว่า
ใช่ คือจริงๆความตั้งใจคือนับสิบเราอยากจะเล่าให้มันเป็นแบบเหมือนชีวิตของคนคนหนึ่งที่แบบ
ความตั้งใจแรกอ่ะ
ใครหลายๆคนอะได้ได้เข้ามาดูว่าสชีวิตสองคนเนี่ยเขาเป็นยังไง เราพยายามแบบดีไซน์ให้ตัวละครเรามีชีวิตมากที่สุดให้คนดูรู้สึกว่า นับสิบกับจีนอะมีตัวตนจริงๆในโลกของของพวกเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือสามารถเจอได้ไหม
ใช่ๆเราถึงแบบเจาะลึกทีมบทอะมีความ detail ให้เราเยอะมากอย่างเช่นนับสิบจีนหรือว่าตัวละครทุกๆตัวที่ที่เกิดขึ้นในเรื่องอะครับเขาก็พยายามจะตั้งชื่อมีชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลวันเดือนปีเกิดราศีลักษณะธาตุ
จริงเหรอ
ใช่แล้วคือเขาอะทำ
มันต้องละเอียดถึงโปรไฟล์ตัวละคร character เลยเหรอ
ใช่ ใช่ใช่ครับก็คือจะต้องแบบมีหมดเลยว่า คนคนเนี้ยเป็นใครถ้าคนพูดถึงแบบอะไม่ว่าจะเป็นนับสิบหรือจีนคนพูดถึงตั้มคนคนพูดถึงหิน เออหินเป็นใครอะเป็นลูกใครพ่อแม่ทำงานอะไรครอบครัวฐานะเป็นแบบไหน
อ่า อ่า อ่า
มันจะต้องเป็น detail อะไรมันคือจะ
ทุกคนมีเบื้องหลัง
ใช่มันจะมีปูมหลังหมดเลย
มีโปรไฟล์หมด
มันจะทำให้ตัวละครเรามันมัน
กลม
กลมแล้วก็มีตัวตนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม
พอถึงตอนสุดท้ายแฟนคลับก็จะเหมือนจะมีคำของแฟนคลับอยู่แล้วว่าโอเค วันนี้ตอนสุดท้ายแล้วเราจะต้องส่งตัวละครทุกตัวกลับสู่โลกนิยายแล้วอืมในช่วงที่แบบเขามีชีวิตที่มาโลดแล่นในในโลกของเราอย่างเงี้ยเราก็ได้เห็นชีวิตเขาแล้วว่าเขาดำเนินดำเนินชีวิตกันยังไงพอถึงตอนจบอย่างเงี้ยตัวละครก็คงจะต้องแบบกลับไปโลกนิยายเพราะว่าโลกแห่งความเป็นจริงอะเราก็จะไม่เห็นสองคนนี้หรือว่าแก๊งเนี้ยเขาทำอะไรกันแล้ว
อืม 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 อืมอืม อืม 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 อืมเห็นว่าจะมีโปรเจกต์ต่อไปของ เก้า-อัพ ด้วย
ใช่
เออมันเป็นยังไงบ้างแยมนิดนึง
คือ คือจริงๆยังไม่ได้แบบ plan ชัวร์มากๆนะครับก็คือเราก็แบบเหมือนคุยกันขำๆแหละว่า เนี่ยจบจบกันมาแล้วห่างจากกองมาซีรีส์ก็จบแล้วด้วยอย่างเงี้ยคิดถึงว่ะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวหาเรื่องทำด้วยกันอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออ เออ
อืมก็มีการคุยกับน้องๆคุยกับทีมพี่คิงพี่ก้องอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ว่าทำทำไหมเหมือนก็ตอนนี้มันเป็น feel แบบคุยแบบเชิงหยอกๆกันอยู่เลยอย่างเงี้ยครับ
แต่เหมือนเราตั้งใจนะ
ใช่ก็แต่ว่าถ้ามันเป็นไปได้เราก็อยากจะทำจริงๆอยู่แล้วครับ
อืมจริงๆมันจะเป็นนับสิบซีซั่นสองไหมหรือว่าเป็นเรื่องใหม่ไปเลย
อืมอันนี้เรายัง blank อยู่เลยครับเราแค่แบบคิดว่าเออเราอยากจะร่วมงานกับเซตทีมเซตนี้ใช่คนนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสองคนนี้ก็
คู่คู่นี้
สนุกทำงานด้วยแล้วสนุกแล้วก็ คุยง่ายอาจจะเป็นช่วงอายุที่แบบใกล้ๆกับเราอะไรเงี้ยเวลาเวลามาทำงานเรารู้สึกว่ามันไม่เหมือนมาทำงานมันเหมือนกับเรามานั่งพูดคุยมานั่งพบปะกันแล้วก็
อ่า
มีผลงานให้กับแฟนๆได้ดูอะไรอย่างเงี้ยครับมัน มันเลยทำให้รู้สึกว่าเออเราชอบกับงานอะไรแบบนี้ชอบสองคนนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าเป็นโปรเจกต์ต่อจากเรื่องนี้ใช่ไหม
อืมต่อจากเรื่องนี้มีอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อที่อ๋อเออพี่ก้องเคยบอกไว้แล้วนี่
ใช่ ใช่ต่อจากเรื่องนี้มีอีกเรื่องหนึ่งครับตอนนี้ก็นี่เพิ่งเพิ่งกลับมาจากอ่านบทรอบนักแสดง
เออ เออ
ใช่น่าเดี๋ยวน่าจะมีงานประกาศข่างานแถลงข่าวต่อจากอันนี้แหละแต่ยังไม่ได้ประกาศเลยยังไม่มีใครรู้เลยว่าเรามีโปรเจกต์ทำต่อ <chuckles> ส่วนบอสเองกับทีมบอสนะครับที่ที่ทำนับสิบมาด้วยกันเงี้ยครับก็กำลังจะซุ่มทำโปรเจกต์ที่ต่อจาก
อ่าอ่า เอออ่ะไหน
Golden Blood อีกหนึ่งเรื่อง
อืมอืมอืม
ซึ่งซึ่งบอสเองอะก็รับหน้าที่ดูแลเรื่องนั้นแบบเต็มๆ
อืม อืมอืม
ครับแล้วพี่คิงพี่ก้องก็คอยมาดูเรื่องเป็นซีรีส์อันนี้ก่อน
อืมอืมอืมจริงๆมันยากไหมกับการปั้นซีรีส์ลงช่องสาม
ครับผม ก็ยากนะครับ
ถ้าถ้าเป็นแพลตฟอร์มอื่นเราเข้าใจได้ไงแต่นี่มันคือช่อง
ใช่ ใช่ใช่ครับก็ด้วยความที่ช่องเขาเป็นช่องใหญ่แล้วก็
อ่า
แบบ
คนดู
คนคนดูค่อนข้างที่จะ mass แล้วก็แบบ กว้างมากๆอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
มาตรฐานความคาดหวังของ หลายๆอย่างอะครับก็จะต้องแบบเพิ่มขึ้นมาด้วยอะไรอย่างงี้ครับแต่จริงๆแล้วบอสคิดว่าการทำซีรีส์ทุกๆเรื่องไม่ว่าจะลงแพลตฟอร์มอันไหนอย่างเงี้ยคือเราตั้งใจอยู่แล้วว่าเราอยากผลิตออกมาให้มันดีที่สุดอยู่แล้ว
อืมอืม อืมแล้วบอสถือว่านับสิบมันประสบความสำเร็จกับแพลตฟอร์มนี้ไหม
ประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วซีรีส์วายถ้าถ้ามองในประเทศไทยจริงๆแล้วอะยัง ยังค่อนข้างที่แบบ ไม่ได้กว้างมาก
อืมอืมอืม
ยังเป็นแบบ
เฉพาะกลุ่ม
เฉพาะกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วด้วยความที่โชคดีที่เราลงช่องสามอย่างเงี้ยอย่างบางคนที่ที่เขาไม่เคยรู้จัก อ่าซีรีส์ที่เป็น type วายก่อนมาก่อนอย่างเงี้ยครับพอพอไปอยู่ช่องใหญ่เงี้ยมันก็จะผ่านตาเขาอยู่แล้วเพราะเขาก็เลือกที่จะดูช่องใหญ่ๆเปิดช่องสามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็คงจะได้เห็นคอนเทนต์ของเราแล้วก็คงจะได้แบบเหมือนเหมือนเปิดใจเปิดโอกาสให้ตัวเองได้แบบเฮ้ยลองดูซิว่า
อืมอืมอืม อืมอืม
เป็นเรื่องอะไรเล่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบเพื่อนแม่เราก็ยังแบบ
อืม
มีพูดเลยว่าเออเนี่ยเห็นหนังลูกไป
จริงเหรอ
อยู่ช่องอะไรอย่างเงี้ยเออทั้งๆที่แบบเฮ้ยเขาไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย
เพราะเขาก็ไม่ได้ดูผ่านแพลตฟอร์มไอ้พวกแอปพลิเคชันอะไรอย่างงี้ไม่
ใช่ๆๆใช่ใช่ครับก็เป็นแบบพวกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อย่างเงี้ยครับเขาก็จะดูแบบช่องช่องสามอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ
มันทำให้เวลาการทำซีรีส์วายต้องต้องเพิ่มแนวคิดขึ้นมาเพราะว่าอะ target มันเป็นคนดูละคร target มันเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ใช่ครับ
มันต้องใส่ความเป็นละครเยอะมากกว่าซีรีส์มา
อืมจริงๆก็บอยก็เล่าน่า จะเป็นแบบซีรีส์ครับเพราะเพราะด้วยความที่ซีรีส์ของเราอะตอนสั้น อย่างละครทุกๆเรื่องที่ออกอากาศอย่างเงี้ยเขาจะมีทั้งหมดยี่สิบห้าตอนบท
อืม
แต่ของเราอะเรา แค่สิบสองตอนบทเองแล้วก็วันหนึ่งเราฉายแค่หนึ่งตอน
อืมสี่สิบห้านาที
อืมซึ่งใช่ๆซึ่งแบบเราก็จะต้องเล่าให้ให้ดูกระชับกว่าละคร อย่างเงี้ยครับเหตุการณ์ต่างๆเราอาจจะแบบย่อให้แบบจากสิบเหตุการณ์ก็ต้องเหลือแบบเจ็ดเหตุการณ์แล้วก็ต้องกระชับเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยให้มันอยู่ในแบบหนึ่งถึงสิบสองให้มันจบให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอ่ะสุดท้ายแล้วฝากสิบสามตอนพิเศษของนับสิบ
ครับก็ยังไงก็ฝากตอนที่ สิบสาม ด้วยนะครับ Special Episode ของนับสิบจะจูบ Lovely Writer นะครับสามารถหาซื้อได้ที่แอปพลิเคชัน วี ที วี นะครับสำหรับคนที่เป็น วี ไอ พี นะครับราคา แปดสิบเก้า บาทแล้วก็คนที่เป็น Non วี ไอ พี ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทยังไงก็ฝากด้วยนะครับหาตังค์ทำเรื่องใหม่อยู่นะฮะ <laughs> ครับผม
<laughs> ขอบคุณครับ